สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือ Kelly VI Talk นะครับ episode นี้ก็จะมาคุยกันเรื่องของ option กันเหมือนเดิมนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วนะว่าเราจะสร้าง Passive Income ด้วย Option กันได้ยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อครับ ครับสำหรับใน episode นี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้ดู episode ที่แล้วนะครับที่เล่าให้ฟังว่า option มันคืออะไรทำอะไรได้บ้างนะครับก็กดลิงก์ด้านบนนี้นะครับที่จะขึ้นปรากฏอยู่มุมจอนี้ไปดูได้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเล่าให้ฟังว่า call option คืออะไร put option คืออะไรนะครับแล้วระบบการทำงานของมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับ Option นะครับก็จะมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆนะครับเขาเรียกว่า call option และ put option นะไม่ต้องไปพยายามแปลนะครับไม่ต้องมีชื่อเรียกภาษาไทยนะมันไม่มีชื่อเรียกภาษาไทยอยู่แล้วนะครับบางคนที่เคย เทรด DW มานะครับก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นประเภทเดียวกันหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับต้องบอกว่าข้อมูลที่อยู่ตามอินเทอร์เน็ตนะครับแม้แต่บางที่นะที่ส่งที่ อธิบายข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ DW และ Option ออกมานะครับก็จริงๆก็เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งผมก็ สงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าออกมาโดยอาจจะไม่ได้คัดกรองอะไรเท่าไหร่แต่เขาอาจจะใช้คำง่ายๆก็ได้ว่าเทียบว่า DW เป็น Option ชนิดหนึ่งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นคนละเรื่องกันนะ ก็ต้องบอกว่า call option มันคืออย่างนี้ครับ call option มันเป็นสิทธิ์ ในการซื้อหุ้นตามราคาที่เราตกลงกันนะ ตรงนี้ต้องบอกว่าทรัพย์สินที่ผมจะอ้างอิงในที่นี้นะครับก็คือเราจะอ้างอิงกับหุ้นเป็นหลักนะแต่ในความเป็นจริงอ่ะเราสามารถที่จะเอาไปซื้ออย่างอื่นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในตัวของ call option เองเนี่ยถ้าโดยพูดโดยภาพคร่าวๆนะครับมันก็อาจจะคล้ายๆกับเหมือนกับคูปองส่วนลดนั่นแหละนะแต่คูปองส่วนลดนะปกติเราจะได้มาฟรีใช่ไหมแต่ใน option อันนี้นะครับถ้าเราจะซื้อ call option มาเราต้องเสียเงินนะครับ ส่วน put option นะก็เป็นสัญญาที่ให้สิทธิ์ในการขายนั่นเองตามราคาที่ตกลงกันเอาไว้นะครับลักษณะมันก็จะเป็นในคล้ายๆกับเหมือนกับประกันเพื่อที่จะรับประกันราคาเหมือนเวลาถ้าเราซื้อรถมาแล้วเราไปทำประกันรถยนต์ของเราไว้ใช่ไหมครับสมมุติว่ารถหายเขาส่วนใหญ่เขาก็มักจะคุ้มครองอยู่ที่ 80% ของมูลค่ารถนะครับ ก็จะเป็นทุนประกันของเราประมาณนี้นะครับก็ตรงนี้ put option เนี่ยเราก็เอาสามารถที่เอามาใช้ในการรับประกันราคาหุ้นของเราก็ได้นะครับอย่างน้อยก็สามารถที่จะมาประยุกต์ใช้ในการล็อกกำไรของเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะในตัวของ option เองเนี่ยมันก็มีราคาของมันเองด้วยนะครับซึ่งเราจะทำกำไรจากราคาของ option นะไม่ใช่ราคาของหุ้นนะครับอันนี้ก็ ในเรื่องของการที่เราจะลงทุนผ่าน option เนี่ยเราก็จะโฟกัสกันที่ราคาของ option เป็นหลักซึ่งจะเรียกว่าพรีเมียมนะครับ ในส่วนของ call option นะครับมันทำงานยังไงนะครับสมมุติว่าวันนี้นะครับเรามาเริ่มซื้อ option นะครับ หุ้นตัวหนึ่งนะครับมีราคาตามนี้เลยนะก็คือถ้าไล่ตามสเกลราคานี้นะครับเราจะเห็นว่า MKT price นะครับในที่นี้คือราคา market price นะครับซึ่งอยู่เท่ากับประมาณ102เหรียญเนาะในที่นี้ผมใช้หน่วยเป็นดอลลาร์นะครับเพราะว่า ส่วนตัวผมก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วเราลงทุนที่อเมริกาเป็นหลักนะสมมุติว่าเรามาซื้อ call option ที่ strike 100 นะครับแปลว่าเราจะได้สิทธิ์ในการซื้อหุ้นนี้ที่ราคา 100 เหรียญนะครับซึ่งเราก็จะต้องจ่ายเงินค่า option นะในที่นี้ก็ผมสมมุติว่าค่าพรีเมียมที่เราจะต้องจ่ายนะครับค่า call option เนี่ยอยู่ที่ 2 เหรียญนะทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าเวลาเรา คำนวณในเรื่องของราคาตรงนี้นะครับ option 1สัญญาเนี่ยมีค่าเทียบเท่ากันกับ หุ้น 100 หุ้น เพราะฉะนั้นเงิน 2 เหรียญที่เราจ่ายไปนะครับในความเป็นจริงเราจะไม่ได้จ่ายแค่ 2 เหรียญนะก็คือจะเป็น 2 เหรียญคูณ 100 ด้วยนะเวลาเราได้เงินเราก็จะได้ ราคาของ option หรือพรีเมียมเนี่ยนะครับคูณ 100 ด้วยเหมือนกันนะทีนี้ลองมาดูกันกรณีที่หุ้นราคาขึ้น สมมุติว่าราคาตลาดนะครับขยับจาก 102 ขึ้นไป 105 นะแต่ตอนนี้นะเราสามารถที่จะใช้ option ของเรานะครับซื้อหุ้นได้ที่ 100 เหรียญเพราะฉะนั้นเราจะมีกำไรเพิ่มมากขึ้นอีก 3 เหรียญใช่ไหมครับแน่นอนว่าราคาของ option ของเราเนี่ยมันก็จะขยับขึ้นด้วย ซึ่งในกรณีนี้เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้ แปลว่าเราซื้อ 2 เหรียญเราอาจจะไปขายได้อยู่ที่ประมาณ 5 เหรียญหรือ 6 เหรียญกว่านะครับประมาณนี้นะก็จะสามารถที่จะทำกำไรได้ แต่ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าเราจะได้กำไรในกรณีนี้แล้วกันนะกรณีที่2นะครับราคาหุ้นคงที่นะครับหรืออาจจะมาอยู่ที่ strike price นะครับราคาคงที่ก็คือที่กระพริบอยู่ตรงนี้นะอยู่ 102 หรือขยับลดลงมานะครับอยู่ที่ 100 ก็ตามนะในกรณีนี้นะก็เรียกว่า ถ้าหุ้นอยู่ที่เดิมนะครับหรือลดลงมาในกรณีที่เราซื้อออปชันนะครับอันเนี้ยเราอาจจะไม่ได้สามารถทำกำไรได้นะแต่เราก็จะขาดทุนแค่ 2 เหรียญนะครับซึ่งก็จะดีกว่าที่เราจะจ่ายเงิน 100 เหรียญถูกไหมในการซื้อหุ้นนะครับโอกาสที่เราจะขาดทุนมันก็น้อยลงกว่าเดิมเยอะเลยตามที่เล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วนะครับหรือกรณีที่3นะครับถ้าราคาหุ้นลงมาต่ำกว่า strike ของเราก็คือต่ำกว่า 100 นั่นเอง กรณีนี้ก็เสมือนว่าออปชันที่เรามีอยู่เนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรละ เพราะเราได้สิทธิ์ในการซื้อที่ 100 เหรียญ แต่ตอนนี้ราคาตลาดนะครับในตัวอย่างนี้ก็คือลงมาอยู่ที่ 95 เหรียญ แปลว่าเราไปซื้อในตลาดดีกว่า ราคามันถูกกว่านะ ยังไงก็คือโอกาสที่เราขาดทุนเนี่ยเราก็จะขาดทุนไปแค่ 2 เหรียญ เมื่อเทียบกับการที่เราซื้อหุ้น 100 นะครับ ตอนนี้ราคาลดลงมาเหลือ 95 นะครับ เราก็ขาดทุนไป 5 เหรียญละนะครับ อันนี้ถึงที่ได้บอกว่าโอกาสในการขาดทุนเนี่ยมันก็จะขาดทุนได้เพิ่มมากขึ้นนะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของฝั่ง call option เรามาดูกรณีของ put option บ้างนะครับ put option เป็นสิทธิ์ในการขายนะ ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูตอนต้นอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะมีสิทธิ์ในการขายหุ้นตามราคาที่เราตกลงกันไว้นะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้สมมุติว่าเราซื้อ put option นะครับ ณ วันที่เราซื้อเนี่ยราคาตลาดเนี่ยอยู่ที่ 98 เหรียญนะ อยู่ตรงนี้ นะฮะราคาตลาดอยู่ 98 เหรียญนะครับก็ เราซื้อ put option เอาไว้ที่ 100 เหรียญนะครับแปลว่าเราจะได้สิทธิ์ในการขายหุ้นเนี้ยที่ราคา 100 นะครับและเราก็จ่ายค่า option ไปเนี่ย2เหรียญครึ่งนะครับ2เหรียญ50 เซนต์นะคราวนี้เรามาดูกันว่าถ้ากรณีที่ราคาหุ้นตกลงไปอีกนะครับสมมุติหุ้นลงไปเหลือที่ 95 นะครับถ้าเราซื้อหุ้น <coughs> เราก็จะขาดทุนไป 5 เหรียญใช่ไหมครับแต่กรณีนี้นะครับ option ที่เรามีอยู่นั่นคือ put option เราจะได้สิทธิ์ในการขายที่ 100 เหรียญนะแปลว่ามูลค่า option ที่เรามีอยู่เนี่ยครับมันจะสามารถทำกำไรได้เพราะถ้าเราไปขายในตลาดเราขายได้ 95 นะแต่ถ้าเราขายตามสัญญาของเรานะครับเราจะได้ 100 ซึ่งมันจะมีส่วนต่างกำไรอยู่อีก 5 เหรียญถูกไหมครับดังนั้น 5 เหรียญตรงนี้แหละก็จะมาเป็นกำไรของเราได้คือตัวมูลค่าของ option ที่เราถืออยู่ตรงนี้นะมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับมากกว่า 5 เหรียญแน่นอนนะแต่ว่าในความเป็นจริงมันจะอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้แต่กรณีนี้เรามีกำไรละนะกรณีที่หุ้นอยู่คงที่นะครับก็คืออยู่ที่เดิมเลยที่ 98 เหรียญนะหรือว่าขยับขึ้นมาเท่ากับ strike ของเรานะครับกรณีแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเราก็จะขาดทุนเท่ากับแค่เราราคาที่เราซื้อ option เอาไว้เท่านั้นเองนะครับเราจะไม่ขาดทุนไปได้มากกว่านี้เพราะสัญญาที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยเราจะใช้สิทธิ์ก็ได้ไม่ใช้สิทธิ์ก็ไม่ต่างกันเพราะขายในตลาดก็ขายได้100เราจะใช้สิทธิ์ตามสัญญาเราก็ขายได้100เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ไม่ใช้สิทธิ์ก็ได้นะมีค่าเท่ากันนะครับและกรณีสุดท้ายนะครับกรณีที่ราคาหุ้นขึ้นไปสูงมากๆนะครับอันนี้อย่างเช่นขึ้นไปที่105นะครับก็ไปขายในตลาดเนี่ยขายได้105ถ้าเราใช้ตามสิทธิ์เราจะได้100นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้เราก็ไม่ใช้สิทธิ์ดีกว่านะไปขายในตลาดเนี่ยได้กำไรมากกว่าแต่ถ้าเมื่อเทียบกับการที่เราจะมา short หุ้นนะครับเพราะว่าการซื้อ put option เนี่ยมีค่าใกล้เคียงกับการ short หุ้นจริงๆนะครับดังนั้นถ้าเป็นกรณีนี้นะครับราคาหุ้นเพิ่มขึ้นไปเราก็จะ ขาดทุนเพิ่มถ้าเราไป short หุ้นเอาไว้นะครับและนี่ก็คือกลไกการทำงานแบบง่ายๆนะครับให้พวกเราเข้าใจก่อนนะครับในส่วนของการซื้อ call option และซื้อ put option นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะอธิบายเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับใครที่ฟังแล้วยังสับสนอยู่นะ <laughs> สามารถย้อนกลับไปฟังได้เพราะว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับใครหลายๆคนนะครับก็ลองย้อนฟังตั้งแต่ต้นอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของเราที่น่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามผมได้ทั้ง3ช่องทางนะครับทั้ง Line แอด Facebook แล้วก็ YouTube นะครับใน YouTube อย่าลืมกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งนะเวลามีคลิปใหม่ออกมาเราจะได้ดูกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ